กิจกรรมตลาดโบราณเมืองต่ำกิจกรรม แสดงศิลปวัฒนธรรมต่างๆจากนักเรียนและชุมชนและการแสดงแสงสีเสียงที่จะนำ มาแสดงในค่ำคืนนี้ในชื่อชุดการแสดงบารายสายธารแห่งชีวิต ซึ่งนำแสดงโดยดารานักแสดงชื่อดังและนักแสดงสมทบจำนวนมากมายคงจะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวชม และเที่ยวที่ปราสาทเมืองต่ำได้เป็นอย่างดี ต้องขอบคุณคณะผู้จัดงานผู้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ ทั้งในด้านงบประมาณและการดำเนินงานในกิจกรรมต่างๆทั้งจังหวัดบุรีรัมย์และองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในอำเภอประโคนชัย ส่วนราชการสถานศึกษากำนันผู้ใหญ่บ้าน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนขอให้การจัดงานครั้งนี้บรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตอยู่ณปราสาทเมืองต่ำแห่งนี้ ได้ดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วผมขอเปิดการแสดงแสงสีเสียงชุดบารายสายธารแห่งชีวิตในงานประเพณีท่องเที่ยวปราสาทเมืองต่ำตามรอยอารยธรรมขอมประจำปี 2566 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ